ดิ เฮ้ย เฮ้ยสกอร์กูนำมึงหยุดมึงหยุดสกอร์
กา โดน 5 4 5 4ไม่สนเดี๋ยวมึงก็โดนกู 5 5 เยอะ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 
กูนำ แล้ว คำเตือนวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรงหรือการใช้คำที่ไม่สุภาพดังนั้นน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรรับชมเพื่อความบันเทิงและไม่ควรทำตามนะครับ โอเคครับคนดูวันนี้นะครับเป็นเลิกงามยามดีไม่รู้ผมมีความรู้สึกว่าอยากเห็นคนหน้าขาวเต้นหมูเด้งแล้วเพื่อนผมเนี่ยมันเอาช่อง stream สำรองผมไปขึ้น stream นั่งเล่นกัน2คนเล่นกับคนดูผมก็เลยถืออาสาสะขึ้น stream ไปท้ามันจากที่มันเคยแพ้ผมในคลิปนี้ เต้นดิเต้นดิเต้นดิ ไปดู ผมก็เลยท้ามันว่า 2-1 เป้าอยากแก้ไหมแต่ถ้าแพ้เนี่ยต้องหน้าขาวแล้วก็เต้นหมูเด้ง คือแบบเด้ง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 อะครับผมก็อยากเต้นเหมือนกันถ้าผมแพ้ ก็ใครจะแพ้หรือว่าใครจะชนะใครจะได้เต้นหรือจะหน้าขาวเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยนะครับไป ฮัลโหลไอ้กระจอกเฮ้ย
ว่าไงครับ
ฮัลโหล ไอ้กระจอกแคนอะไรเนี่ยแคนตั้มรักเติ้ลเหรอสนใจ
ไง
2-1 เปล่าใครแพ้หน้าขาว
ไหนพูดมาดิ
ใครแพ้หน้าขาวแล้วต้องเต้นอีกนะ
ได้
อ่า
เต้นเพลง
ตั้ม เพลงอะไรเพลงอะไร
มัน อย่ามาจับหนูนะ
ได้อย่ามาจับหนูโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวสร้างดีกว่าเดี๋ยวสร้างดีกว่า
แพ้มึงก็ต้องเต้นเนี่ย
ไม่เต้นหรอกไม่เต้นก็เต้นอ่ะ
มาละ
ขัดใจขัดใจ
มาละ
แบนหัวแข็งนะ
แบนหัวแข่งใช่ไหมข้อสองเลยได้ไหม
เออ
ข้อสองเลยไหม
เออ
มา
เออ
ขิงกดเลยขิงกดเลยมา
กดเลย
มา
มาเลย
ทุกคนครับตื่นเต้นมากครับ
2-1 ใครแพ้นะ
มีแป้งเป็นเดิมพันนะ
เดี๋ยวผมเล่นเหมือนตอนเล่นไก่ช้างดีกว่า ผมเล่นเหมือนตอนเล่นไก่ช้างดีกว่า มันเดินยังไม่ตรงกันเลยอ่ะ
พี่มิวอ่ะจะไม่มาดูเซีย stream เกม Free Fire
วายวาย เดี๋ยว
เดินยังไม่ตรงกันเลยอ่ะ
คาริสมาจะไหวเปล่าแค่นั้นแหละ
ยังอ่อนอ่ะ
ใช่ แม่งมาบัฟถึงห้อง ใช่ มาดิ ไอ้พวกกระจอกเฮ้ย ไป
เอาดีคุณตั้มคุณทำอะไรตั้ม
บาโว
โดเนทอะไรเนี่ย
บาโว เฮ้ย
สู้สู้เซียน
ใจเนี่ย
ไปโดเนทเท่าไหร่เนี่ย
สู้สู้เซียนชนะอยู่แล้ว
ฮะ
อยากกากบอพี่กาบอพี่กา มาดิ พวกสองตัวบาท ไปก่อน เฮ้อพวกสองตัวบาท โลกดิ
วายวาย
ยังกาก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 อ่ะว้า
อะไรอะไร อะไร วาย
แหวง ไปก่อนเลยตัวปากดีอะ
วายตั้มไปหัวแฟนหน่อยครับ
เดี๋ยวตัวฟรีละ
วาย
ก็มึงตายที่กากเอ้าหายไปไหนวะ ที่กากอีโง่อีโง่ ล็อกประตูห้องไว้ก่อนเผื่อแพ้ ล็อกประตูห้องไว้ก่อน แหวง มาดิทีนี้กูต้องขึ้นวะ แหวง โอ้ยเฮียแม่งปีนเว้ย
วาย
ปิดกูล็อกห้องแล้วมาไม่ได้หรอกเอาดิ ข้อหา อะ ไป
โอ้ย
ไปแล้วหนึ่ง ขอชนะเหรอกูขอชนะเหรอวะ
วาย
เราห้องแล้ว
เฮ้ยแม่งล็อกประตูห้องว่ะ แหวงดิเนาะ เฮ้ย ใจเย็นจ้าลูกพี่ใจเย็นจ้า เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยหนึ่ง มาดิ ขอขึ้นน้ำบ้างเถอะว่ะ ขอชนะบ้าง
นิวไปครับไปปั่นเกมนี้หน่อย
ตายแล้วไอ้เหี้ย วาย
ไอ้ มึงมันกากแล้ว เจอกู มา ใครแพ้หน้าขาวเต้นนะบอกเลยใครแพ้หน้าขาวเต้น มานี่ดิ ไปก่อนเลยบอทเนี่ยตัวเนี้ย เดินด้วยเต็มระบบด้วย แหวง เต็มระบบด้วย แหวง อย่างเจ็บอะ ไปแล้วหนึ่ง
ไปโดนซ้ำ
ยิงโดนได้ไง คมมาก คมมากคมมากโดนได้ไง คมมากมาดิ มาดิกวักเหลือตัวเดียวละเหลือตัวไอตัวฟรีละ เหลือตัวฟรีละเฮ้ย มันยืนทำอะไรอ่ะ นั่นน่ะ ทำอะไร เราอย่าไม่เดินไปนะรอบนี้แค่ให้มันรู้ว่าสกอร์มันห่างแล้วก็ค้ำคอก็พอ เราจะได้เห็นคนหน้าขาว แล้วก็เต้นแล้ว ซึ่งมันแบบรู้มือ รู้เรื่อง ลูกดิหุ้ย เฮ้ยสกอร์กูนำมึงหยุด
โดน 5-4 5-4ไม่สนเดี๋ยวมึงก็โดนกู 5-5
สกอร์กูนำ แล้ ว ได้ กูนำมึงยังมานะ ได้ นี่ถ้ากูแพ้มันจะขนาดไหนวะเนี่ย มา ไปก่อนเลยหนึ่ง มา มา ขออนุญาตปิดเกมแล้วกันไอ้น้อง ว่างี้เลย พี่ไม่เดินไปหาน้องหรอกเพราะหนองน้ำอ่ะมันไม่เดินไปหาควาย ส่วนควายอ่ะมันจะเดินมาหาหนองน้ำ และจบเกมอ่ะมันจะได้รู้ว่าใครอ่ะโดนหน้าขาวแล้วก็เต้น มา ขอปิดเลยแล้วกันมีตัวฟรีไหมแหว่ง ไปแล้วหนึ่ง ไปตัวท้าย มา จบเลยแล้วกันนะแต่ว่าอย่างนี้เลย มึงมามึงเอาแป้งมาหน้าขาวมาเต้นห้องกู มา ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเราอะ เมื่อกี้มึงจะทำอะไรกันมึงจะชุบกันหรอ
สวัสดีครับไม่ได้ชุบครับพี่ไม่ได้ชุบครับเมื่อกี้คือแบบว่า
เอางี้
ปัดไอ้บัวครับ
กูจะไม่เอามือไปเปื้อนเลือด
ครับ
กูให้พวกมึงทำกันเอง
ครับทำยังไงเหรอครับ
ครับ
หน้าขาวก็คือให้หน้าขาวกันเองสลับกันทา
คือแบบว่า
ถ้าติดหล่อคนนู้นก็จะเม้นว่าแบบโหติดหล่อยังไม่พอ
คือ
อืม
พวกผมสองคนต้องแบบทากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแลกกันทาครับทาแป้งตรงนี้เลยครับ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวผมเปิดเพลงรอ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมทาให้คุณใหม่ครับ
ครับ
อ๋อไม่เห็นปากดีเหมือนตอนที่วิ่งมาที่ห้อง
ไม่เคยนะครับพี่ผมไม่เคยปากดีนะผมก็ปกติ
ไม่เคยวิ่งมานะครับ ไม่เคยนะผมไม่เคยนะ
ไม่รู้นะ
เติ้ลเดี๋ยวเขาทาให้ก่อนมา
ถ้าติดหล่อคนดูบอกว่าติดหล่อนะ พ่อมึงอะกูให้ทาหน้ามึงทาอะไรเนี่ย
ทาท้อง
หน้าครับหน้าขาวครับ
อืม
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 อืมอืม
อืมอืม
อืม อืม
อืม
พอยังคุณดูยังไม่พอใช่ป่ะอีกฝั่งนึงยังไม่ขาวเลยไหนหันดิ โอ้โหติดหล่อติดหล่อติดหล่อจัด
เป็นหล่อเลยเนี่ยเซียน
ติดหล่อเว้ยเนี่ยคนดูเขาเม้นติดหล่อ
อืม
หลับตาเฮีย
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
นั่นแหละนั่นแหละ
อาปากอาปาก
นั่นแหละ
อืม อืม
อ่ะถึงคราวเองละไอ้เสื้อม่วง
อืม
ถึงคราวเองละ
แม่เรียก
เฮ้ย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 
ครับ
แพ้คือแพ้ไอ้น้อง
เต้นเบาๆนะเต้น
อันนี้หัวหน้าแคนผมนะ
เอาเลยแคนมีแต่คนจอก
มีใครอยากเข้าแคนไหมครับ
รักษา
ๆโอ้
มีคนอยากเข้าแคนไหมครับ
หัวแคนหน้าขาว อ่ะ
มา
เฮ้ยติดหล่อไปโห ติดหล่อว่ะ อาบน้ำแล้วด้วยอาบน้ำแล้วด้วย
อืม
มาผมมอบเวทีนี้ให้พวกคุณเลยเหลือเต้นนะ
เดินไป วงกลมวงกลม
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆ ปากกว้าง
ฮิปโปฮิปโปฮิปโปตัวใหญ่ๆ
ปากกว้าง อุ้ยไอเล่นน้ำกันหน่อยไงฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป That is
เป๊ะ เป๊ะพร้อมนะทุกคน
อืม
หันขวา จับไหล่ ไอฮิปโปฮิปโป หันหลัง ยกขาซ้ายขึ้นไปพร้อมกัน
นี่
เดี๋ยวลอยพร้อมกันนะเดี๋ยวลอยพร้อมกัน
อ่ะ
one
ว่า
two one two three ลอย
one two three
ไปไป
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป 2-1 แพ้เต้นหมูเด้งนะครับก็ฝากถึงแก๊งซัมทงซัมไทม์หน่อยนะ ไม่ว่าจะฝึกมาเยอะเท่าไหร่จะ 2-1 อีกกี่ครั้งอ่ะ ผมก็พร้อมเสมอไว้เก่งขึ้นกว่านี้กลับมาท้าผมใหม่ได้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ